แล้วกรรมการไม่ให้ฟาวล์ครับแซม ให้มาทางขวาลูกนี้โบ๊ทยิง โอ้ยังกดไม่ลงครับแม่พยายามยิงเร็ววะเห็นผู้รักษาประตูออกมา โอ้ดูแล้วโกลเด้นบอยนี่บุกมากกว่าชัดเจนนะเริ่มต้นเกมมา แต่ยังทำไม่ได้ครับพยายามหาประตูขึ้นนำอยู่แล้วตอนนี้ โอ้เป็นโกลเด้นบอยครับกดอยู่ฝั่งเดียวนะตอนนี้ แล้วข้างสนามขยับแล้วฮะโกลเด้นบอย จะเปลี่ยนสองคนเลยครับ ดูครับ เปลี่ยนใครบ้างครับ โอ้เปลี่ยนสองคนครับแดนกลางนี่เอาเจดลงมาเชื่อมเกมครับ แม่เกมที่แล้วโดนใบแดงไปนะเจด เกมนี้จะลงมาช่วยทีมได้ขนาดไหนเดี๋ยวดูครับ ให้มาลูกนี้รอจังหวะเกิดเสียแต่ยังได้ครับแบตโค้งขึ้นมา แล้วดูว่าจังหวะสุดท้ายแตะไปเข้าทางครับ โอ้เจดเอาตัวบางลูกนี้มิดเลยฮะ โยนยาวเลยครับดูครับ มีแซมแลบขึ้นมาครับแต่ลึกไปนิดนึงฮะ ผ่านครึ่งทางของครึ่งแรกมาแล้วฮะ ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วลองยิงไกลบ้างครับแต่ติดบล็อกได้เป็นลูกเตะมุมครับ ซีบาดองฮองนี่บุกขึ้นมานี่มีจังหวะต้องต้องจบให้ได้ครับ แต่ถ้าบุกขึ้นมาแล้วไม่ได้จบนี่ ดูครับตามชิ่ง มาที่แบบอีกทีหนึ่งแล้วยกคืนมายิงลูกนี้ยังได้ครับให้ตรงกลางลงลง แม่กดไม่ลงครับแบบซีบาดองฮอง โอกาสมาแล้วครับแต่จังหวะนี้ เหินข้ามคานแล้วพยายามยิงเร็วแล้วแล้วบอลกระดอนนิดนึง ได้โหม่งด้วยจังหวะนี้แต่บอลไม่ตรงกรอบครับ เจ็ด คืนมาที่เคโอ้ตอนนี้โกลเด้นบอยนี่บุกเต็มตัวแล้วดูฮะ บุกทับสนามเลยตอนนี้ เล่นแค่ครึ่งสนามครับ แต่จะเหลือไว้ทำไมไอ้ครึ่งหนึ่ง แล้วยังสกัดได้ครับจังหวะนี้บอลลอย โอ้ข้างสนามมีการขยับอีกหนึ่งตำแหน่งครับ ซีบายดองฮอง
ร้อนเนาะ หยาบคายมาก มีบีบีแม่งไม่เปิดฝั่งเขาโลเกียดีกว่า ปิ๊งปิ๊ง
แซม จังหวะนี้โดนดักอยู่สองครับ ยิงเองลูกนี้ยังไม่ตรงกรอบครับ ตอนนี้ซีบายดองฮองนี่ให้แบตขึ้นมาเล่นเป็นห้าเป้าแล้ว ดูนี้หลอกสวยครับ โยนยาวลูกนี้ครับไม่ตรงเพื่อนครับ กลับมาตั้งที่เคฟโกลเด้นบอย ออกทางขวาแล้วดูว่าให้สั้นๆยังได้ครับมาที่เจด แล้วแปรลูกนี้เรียบร้อยเลยครับแม่หลอก เจดนี่ทำท่าจะโยนนิดนึงครับปาดเลียดไปให้แซมวิ่งมาแปรเรียบร้อยครับจังหวะนี้ต้องโทษกองหลังละ แม่เป็นโกลเด้นบอยแล้วตอนนี้ได้ประตูขึ้นนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากการยิงของแซมครับโอ้เจดแอสซิสต์ลูกนี้นี่สวยจริงๆครับ โอ้พอดีพอดีครับ แล้วคิงออกนำไปก่อนนะ เจดอีกทีหนึ่ง ดูว่าไปหน้าไม่ได้ครับหายกลับมาหลังครับ แม่ตอนนี้นี่ ลดความกดดันของตัวเองได้นิดนึงครับโกลเด้นบอย หลังจากได้ประตูขึ้นนำครับ แบบเคาะคืนลูกนี้ ไม่ตรงครับ แล้วดูว่าจังหวะนี้ยังไม่ขาดครับเคลียร์ขึ้นหน้ามา สองต่อสี่ครับ จังหวะนี้ไปได้ครับแบกสองคนเรายังไม่ยิงครับออกทางซ้ายโก แบกลูกนี้มงไม่ตรงกรอบครับ โอ้ต้องชมโกครับเหลือไปเห็นแบบครับแต่จังหวะนี้มุมมันแคบไปหน่อยครับ โยนยาวอีกแล้วดูแล้วโดนดักแล้วตอนนี้เป็นซีไบดองฮองครับบุกขึ้นมา เปิดลูกนี้ยังติดบล็อกครับ โอ้แล้วจังหวะนี้เข้าช้าครับ เข้าช้าไปจังหวะนึงครับนี่ครับจังหวะห้าสิบห้าสิบแบบนี้ครับ เนี่ยเดินเข้ามาขอโทษขอโพยกันครับ แบบจะยิงเองหรือเปล่าครับ ยังไม่ผ่านกำแพงแล้ววันนี้ฟรีคิกของซีไบดองฮอง คืนหลังมาลูกนี้ไม่ยังเอาตัวบังได้สวยครับแล้วจ่ายไม่ดีครับเจดคืนมา ลูกนี้ ยังนี่ครับเตะบอลทิ้งออกข้างไปก่อนครับเอาชัวร์ครับ แบบ ยิงไกลลูกนี้ก็ แม่วันนี้ยังกดไม่ลงครับ ยังคืนหลังมาครับดูครับโกลเด้นบอยค่อยๆเซตเกมขึ้นมา ให้ตามช่องแซมลูกนี้ขยับล้อเพื่อนแล้วยิง โอ้โหนี้กองหน้าของโกลเด้นบอยนี่ต้องบอกว่า เก็บบอลได้ตลอดเลยฮะแซม จ่ายยัดมาแต่ละครั้งครับ โดนดักสองคนแล้วดูแล้วขโมยบอลไปเลยครับโกลเด้นบอย ออกมาทางซ้ายสุดครับแม่แล้วชิ่งเร็วจังหวะนี้สวยครับเจดชี้ให้เพื่อนไปครับ แล้วแซม มีเพื่อนรออยู่ข้างหน้าอีกคนครับจังหวะนี้ล็อกเข้าซ้ายยิงเองเลยครับแซม โกจ่ายติดครับแล้วยังได้ครับพาขึ้นมาเองให้แบตลูกนี้ไม่ดีครับแล้วจะสวนกลับครับโกลเด้นบอย แซมจับห่างไปอีกครับ แล้วจังหวะนี้ฟาวเล่นเร็วครับแบตจัดชิ่ง ยังได้ครับซีบาดองฮอง ฟาวสองครั้งติดๆครับกรรมการนี่แจกใบเหลืองอะ ครึ่งแรกจะทดเวลาออกไปหนึ่งนาทีครับ โยนยาวมายังหม่งทิ้งขึ้นมาได้ครับทีวาดองฮองแล้วเก็บบอลได้ครับแดนหน้า แล้วดูครับลื่นนิดเดียวครับแม่ไม่งั้นได้โต้กลับแน่นอนฮะ แล้วแบบลูกนี้ออกทางซ้ายครับ จะทำชิ่งกับโกดูครับเจดรู้ครับแล้วไปดักไว้ก่อนเลยฮะ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกครับ แล้วกรรมการเผาจบครึ่งแรก